สวัสดีครับท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ผมจะนำท่านเข้าสู่นิทานชาดก เรื่องที่ 2 คือ มหาชนกชาดก เรื่องราวที่กล่าวถึงพระโพธิสัตว์ผู้มีความเพียรอันไม่สิ้นสุด แม้ความตายจะอยู่เบื้องหน้าก็ไม่ยอมท้อถอย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นมหาชนกกุมาร โอรสของพระเจ้าติโลกราช แต่เมื่อพระบิดาสวรรคตแล้ว ราชสมบัติกลับถูกชิงไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมของญาติฝ่ายหนึ่ง มหาชนกกุมารทรงรู้ว่าหากจะได้ราชบัลลังก์คืน ต้องเสด็จไปยังเมืองมิถิลา พระองค์จึงตัดสินใจออกเดินทางทางทะเล โดยขึ้นเรือใหญ่พร้อมพ่อค้าอีกหลายร้อยชีวิตเพื่อไปทวงสิทธิ์ของพระองค์ กลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ พายุใหญ่ก็พัดกระหน่ำ คลื่นสูงเสียดฟ้า ฟ้าร้องฟ้าผ่า เรือแตกพังทลาย ผู้คนต่างร้องไห้ตะโกนขอชีวิต บางคนว่ายน้ำ บางคนเกาะซากไม้ ต่างหมดหวังสิ้นกำลังใจ แต่พระมหาชนกกลับไม่เป็นเช่นนั้น พระองค์คิดว่าตราบใดที่ยังมีแรงขยับแขนขาอยู่ เราจะไม่ยอมจมลงไปเฉยๆ ความเพียรจะพาเราไปสู่ฝั่ง แม้มันจะไกลเพียงใดก็ตาม พระองค์จึงเริ่มว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางทะเลหลวงที่ไร้จุดหมาย วันแล้ววันเล่า พระมหาชนกว่ายน้ำในมหาสมุทร ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วตกลง ความมืดปกคลุมแล้วก็สว่างอีกครั้ง คนทั้งหลายที่เคยอยู่ด้วยกัน ต่างจมหายสิ้นไปในทะเล เหลือเพียงพระองค์เดียวที่ยังเพียรอยู่ ร่างกายอ่อนล้า สายตาพร่ามัว แต่พระมหาชนกไม่หยุด ในใจพระองค์มีเพียงคำเดียวว่า อย่ายอมแพ้ จนกระทั่งเทพธิดาแห่งสวรรค์นางหนึ่งปรากฏกาย นางกล่าวว่า โอ้มหาชนกเอ๋ย เหตุใดเจ้าจึงฝืนว่ายอยู่เช่นนี้ เลิกราเสียเถิด เจ้าจะไม่มีทางถึงฝั่งได้เลย แต่มหาชนกตอบว่า ตราบใดที่เรายังมีชีวิต ยังหายใจได้ เราย่อมเพียรต่อไป แม้จะตายก็ขอตายในความเพียร ไม่ใช่ความสิ้นหวัง เทพธิดาได้ฟังดังนั้นก็บังเกิดความเลื่อมใส เมื่อครบ7 วัน 7 คืนแห่งการว่ายน้ำไม่หยุดหย่อน ความเพียรอันยิ่งใหญ่ของพระมหาชนกได้ดลบันดาลให้เกิดปาฏิหาริย์ เหล่าเทพบุตรเทวดาจึงช่วยนำพระองค์ให้ขึ้นถึงฝั่งแห่งแผ่นดินใหญ่ได้สำเร็จ เมื่อพระมหาชนกก้าวขึ้นฝั่ง ทรงนอนหมดแรงอยู่บนพื้นดิน แต่หัวใจยังเต็มไปด้วยชัยชนะ เพราะพระองค์รู้แล้วว่าไม่มีสิ่งใดเหนือกว่าความเพียรพยายาม ไม่นานนัก พระมหาชนกได้เดินทางต่อไปถึงนครมิถิลา ด้วยความเฉลียวฉลาด ความเด็ดเดี่ยว และความเป็นธรรม พระองค์สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวง ในที่สุดก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระเจ้ามหาชนก พระองค์ปกครองบ้านเมืองด้วยธรรมะ และสั่งสอนประชาชนว่า แม้ชีวิตจะตกอยู่ในห้วงมหาสมุทร หากมีความเพียรก็ย่อมถึงฝั่งได้ เรื่องมหาชนกชาดก สอนให้เรารู้ว่า ความเพียรคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความสิ้นหวัง แม้สถานการณ์จะมืดมิดแค่ไหน หากใจไม่ท้อ ความสำเร็จย่อมอยู่ไม่ไกล และความเพียรนี้เป็นหนึ่งในบารมีที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญ เพื่อให้ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภายหลัง ดังนั้นหากวันนี้ท่านผู้ฟังกำลังเผชิญปัญหาใดๆ ขอจงระลึกถึงเรื่องราวของพระมหาชนกเถิด อย่าท้อถอย เพราะทุกความฝันย่อมอยู่ไม่ไกลเกินมือของผู้มีความเพียร